รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Energy Time นะคะ อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
เดินทางมาหลาย อี พี แล้วนะคุณกัญญาเราพบเจอกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่าน YouTube Channel Energy Time Online นะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ใน Facebook Live ด้วยเมื่อวานนี้เราก็ไลฟ์ Facebook ไปนะคะ
อืม
วันนี้มาดูต่อเนื่องกันใน YouTube Channel แล้วก็เรามีช่องทาง Podcast ด้วยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้ขายของแต่หัววันเลย
ก็ต้องขายก่อนจะได้แบบว่าเผื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่แบบว่าติดตามรายการของเราเอ๊ะต้องติดตามช่องทางไหนบ้าง
อืม อ่า
จะได้รู้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ
อ่า Energy Time Online นะคะเรามี
ใช่ แล้วก็มี YouTube
มีโซเชียลมีเดียหลายช่องทางมาก
ค่ะ
มี Instagram ด้วย มี Twitter ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เว็บไซต์ของเราเนาะ ก็
อ่า
ฝากอีกหนึ่งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม ด้วยนะคะ
ค่ะเผื่อท่านใดที่แบบว่าชอบการอ่านอะไรอย่างนี้ก็เข้าไปอ่านได้นะคะ
อืม อืม
หรือว่า
ใช่
ชอบดูก็ดูด้วยชมกัน มีเรื่องราวพลังงานที่หลากหลายมาฝากกันแน่นอน
อืม แล้วที่สำคัญช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นกำลังใจเนาะ
ใช
แล้วก็เมื่อวานนี้
่
ท่าน ท่านผู้ชมใน YouTube อาจจะยังไม่ทราบ เมื่อวานนี้เรามีการเล่นเกมใน
ค่ะ อืม
Facebook Fanpage ตอนที่ไลฟ์สด Energy Time นะคะ
ค่ะ
เราแจกกระเป๋าที่รัดแขนน่ะสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือเวลาเราไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะคะก็แค่เข้าไปกดไลค์กดแชร์ในไลฟ์สดที่เราไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ
อ่า ออกกำลังกายอืมค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงเนี่ยช่วยไลฟ์อันนี้ด้วย Facebook เอ่อ YouTube เนี่ย
ค่ะ แล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจนะคะ
อ่า
แล้วก็แคปรูปส่งมาให้เราดู
ต้องแคปนะ ต้องแคปนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเราไม่ทราบจริงๆว่าเขากดไลค์กดแชร์มาไหมใช่ไหมแบบแจ้งเราเข้ามาว่าเอ่อกดไลค์ให้เรานะ
อืมใช่
แต่เราไม่เห็นภาพแต่คนอื่นส่งภาพมาเราก็ต้องให้สิทธิ์คนอื่นเนาะ
ค่ะ ใช่
นะคะ ก็เป็น
ใช่ค่ะ
กระเป๋านะรัดแขนก็ไปเล่นเกมกันง่ายๆอ่า
อ่ะ สำหรับแบบ healthy อะไรอย่างนี้นะคะออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ก็
<laughs> นะคะ
เก๋ๆนะคะ
อ่า แล้วก็อย่าลืมติดตามฟังย้อนหลังได้ที่พอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
อ่า Energy Time Online ของเรานะคะ แล้วก็เรามีหลายช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast แล้วก็
อือฮะค่ะ
อ่า SoundCloud
ค่ะ
จำไม่ได้ <laughs> นะคะ มีหลายช่องทางนะคะ จะอ่านข่าวในเว็บก็ได้ จะชมก็ได้ จะฟังเสียงจะพอดแคสต์ก็ได้ มีหมดนะคะ
ค่ะได้ทุกช่องทางนะคะ
ค่ะ อ่ะ วันนี้คุยอะไรดี
วันนี้มาคุยเรื่องอะไรดีอ่าวันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ที่มีเหตุการณ์นะคะน้ำมันดิบรั่วไหลเนาะเออ
อืม น้ำมันรั่วในทะเลจังหวัดระยองนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดว่าเป็นยังไงกันแล้วนะคะอืม
อืม ยังไงบ้างแล้วนะคะ
อ่ะ แล้วก็
ก็ไปเริ่มกันเลยเนาะ
อ่ะ มีเรื่องเดียวเหรอวันนี้
อ๋อยังยัง แล้วก็มีกิจกรรมโครงการดีๆนะคะของแบบว่าทางด้านพลังงานที่หลายๆบริษัทเขาพยายามดำเนินการร่วมกันนะคะ
<laughs> อืมนะคะ
อ่า
อ่ะ มากันที่เรื่องของน้ำมันดิบรั่วนะคะ
ค่ะค่ะ
วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านมาหลายวันแล้ว เพราะว่า
อืม
อ่ะ เริ่มจากเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ก็ทางบริษัท Star Petroleum Refining หรือว่า เอส พี อาร์ ซี เนี่ย
ค่ะ
เขามีการออกแถลงการณ์นะ
ค่ะ
ว่า เออ พบน้ำมันดิบรั่วไหลออกมา
ค่ะ
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า นะ
อืม
คือมันรั่วไหลบริเวณทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเล
ค่ะ
คืออยู่ข้างนอกนะ
หรือว่าเขาเรียกว่า
อ่า
จุดขนถ่ายน้ำมันในทะเลนะคะ
ของ เอส พี อาร์ ซี
ใช่ใช่ซึ่งจุดเนี้ยเขาจะอยู่ห่างจากชายฝั่งท่าเรือมาบตาพุดเนี่ยไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณยี่สิบกิโลเมตร
อ่า ยี่สิบ กิโลเมตรอยู่
ไกลไหมอะในทะเลก็ไกลอยู่เนาะ
อยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเกิดเหตุปุ๊บมันรั่วไหลในทะเลใช่ไหม
ค่ะ
ก็แน่นอนแหละต้องระดมสรรพกำลังเนี่ยเตรียมแผนรับมือฉุกเฉินเลย เพราะว่าต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในพื้นที่ใกล้เคียง
ค่ะ อืม
คือน้ำมันเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นสารไวไฟถูกไหม
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วมันรั่วออกมาอย่างเงี้ย ระบบมีปัญหาไหม มันจะติดไฟไหมจะยังไงไหม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะอย่างแรกเลยคือเขาต้องเตรียมแผนรับมือฉุกเฉินก่อน
ค่ะ
ก็คือต้องหยุดกิจกรรมก่อนเพื่อตรวจสอบว่ามันรั่วไหลตรงไหน
อืม อืม
รั่วไปที่ไหนบ้าง แล้วระบบต่อเนื่องอ่ะมันมีปัญหาหรือเปล่า มันจะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งหน่วยงานต่างๆเลยนะที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
แจ้งชุมชน
ค่ะ
แจ้ง อ่า ศูนย์เฝ้าระวังแล้วก็
กรมควบคุมมลพิษอืม่ค่ะ
อ่า ใช นะคะ คือต้องกระจายข่าวให้ทราบโดยทั่วกันน่ะ
ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนาะอืม
อ่าคือมัน ปกปิดไม่ได้นะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า มันไปรั่วในทะเลคือเราเห็นคราบอะ ถูกไหม
คือจริงๆควรต้องรีบชี้แจงอย่างถูกต้องแล้วเพราะว่าจะได้แบบว่างดกิจกรรมชายฝั่ง
ใช่ ถูกถูก เพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านอาจจะแบบไปเล่นน้ำอยู่ชายฝั่งหรือแบบไปประมงประมงหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอเข้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ซึ่งวันนั้นเนี่ย เอ่อ เวลาสัก เอ่อ เที่ยงคืน สิบแปด นาที ก็ถือว่าข้ามเข้าสู่อีกวันหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ
คือมัน
<chuckles> ค่ะวันใหม่
ข้ามเที่ยงคืนไปแล้ว
ค่ะ
แต่ แต่เราก็ยัง ยังมองว่าเป็นคืนนั้นคืนนั้นใช่ไหม
อยู่ในช่วงกำลังคืนอยู่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า คือเขาก็เข้าไปควบคุมสถานการณ์ แล้วก็หยุดการรั่วไหลจากตรงบริเวณทุ่นผูกเรือได้เนี่ย
ที่มันรั่วอยู่เนาะค่ะ
ได้นะ แล้วก็
อ่ะ
ก็เอาเรือเนี่ยมาฉีดพ่นไอ้ตัว เอ่อคราบน้ำมัน
น้ำมัน ที่มันออกมา
แต่คุณรู้ไหมมันต้องใช้น้ำยาพิเศษเลยนะ
ค่ะ
อ่า มัน
ใช่
มันจะแบบไปทำง่ายๆไม่ได้เลยนะเออ
<chuckles>
พวกนี้มันจะต้องมีแบบสารเคมีที่
อือฮึ
ใช้กำจัดโดยเฉพาะเลย แล้วก็ต้องมีวิธีกำจัดที่ถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานสากลด้วย
ค่ะ
เพราะหนึ่งเลย อ่า เราไม่รู้ว่าน้ำมันดิบมันจะ
อืม
เอ่อ ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่าบริเวณนั้นเนี่ยสัตว์น้ำระบบนิเวศทางทะเลเป็นยังไงบ้างถูกไหม
ค่ะ
แล้วสารเคมีที่ไปฉีดเนี่ยมันเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมหรือระบบนิเวศตรงนั้นไหม
อือฮึค่ะ
แล้วเขาจะมีวิธีการจำแบบกำจัดที่แบบ เอ่อ อันนี้มันจะเป็นมาตรฐานไปทั่วโลกเลยนะคุณกัญญาอืม
ค่ะ ของทางบริษัทเนาะค่ะ
อ่า นะคะ ซึ่งก็ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่า อ่ะ หยุดการรั่วไหลได้ละ หนึ่ง step นะ อันนี้ถือว่าหนึ่ง
ค่ะ
step แล้วเพราะว่าเขาได้ เอ่อ รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันเลย โดยเฉพาะของกองทัพเรือเนี่ย ส่งเรือมาส่งเฮลิคอปเตอร์มามาช่วยดูนะเอาน้ำยาขจัดคราบน้ำมันมาเอาอะไรมาดำเนินการเลย
ค่ะ
ซึ่งณตอนนั้นน่ะโรงกลั่นน้ำมันของ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยยังเดินเครื่องได้ตามปกตินะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
อ่าหลังจากเกิด เกิดเหตุการณ์เนี่ยยังเดินเครื่องได้นะคะ แต่ว่าคุณรู้ไหม
อือฮึ
ในภูมิภาคเนี้ย
ค่ะ
มันจะมีหน่วยงานหนึ่งนะจากประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการกำจัดคราบน้ำมันในทะเลมาก
ค่ะ กำจัดคราบน้ำมันอา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเอ่อประสานงานไปเลยนะที่บริษัท
ค่ะ
Oil Spill Response Limited หรือตัวย่อก็คือ โอ เอส อาร์ แอล ที่ประเทศสิงคโปร์เนี่ยให้ส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือ
ค่ะ
อ่ะมันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญนะไม่ใช่ใครก็กำจัดได้นะคุณกัญญารู้ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการณวันนั้นอ่ะอ่าช่วงแรกอ่ะมีการคำนวณเลยนะว่าคำนวณแรงดันอ่ะจากท่อจากทุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันรั่วไหลจำนวนเท่าไหร่
ว่าปริมาณเนี่ยแต่เป็นการคาดการณ์นะ
อืม ค่ะ
ว่าปริมาณที่รั่วไหลเนี่ยเริ่มรั่วตั้งแต่กี่โมงความดันแรงดันของท่อมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำมันที่จะออกมามากน้อยแค่ไหนซึ่งเบื้องต้นณวันนั้นน่ะเขาปริมาณน้ำมันรั่วไหลออกมาอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัน อ่า ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัน
หรือว่าประมาณสองหมื่นลิตรถึงห้าหมื่นลิตรค่ะ
สองหมื่นลิตร ถึงห้าหมื่นลิตร แต่ว่ายังเป็นการประมาณการอ่า
อืม
เรายังไม่ทราบจำนวนที่แท้จริง คือประมาณการด้วย อ่า วิธีทางวิทยาศาสตร์ <laughs> ใช้อย่างนั้นละกัน
ที่น้ำมันของเขาเนาะอ่า
เอ่อ ทางวิศวกรรมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าโห
ใช่ ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นดิฉันก็เห็นข่าวนะ หลายสำนักเลย ก็ตัวเลขเนี่ยมันไม่ตรงกัน แต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นจากการคาดการณ์ทั้งหมดเลยนะ
อ่าใช่ค่ะ
เออ เพราะเราก็ไม่รู้
คำนวณจากปริมาณน้ำมันที่เขาผลิตอะไรอย่างนี้เนาะ
เราเราก็ไม่รู้ว่าพอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันกระจายไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
มัน จำนวนเท่าไหร่บ้าง แต่ว่านับจากวันนั้นเนี่ย จนมาถึงวันนี้ เขาก็มีการทำทุกอย่างเลยนะ ขอความร่วมมือกองทัพเรือเร่งขจัดคราบน้ำมัน
อืม
เร่งทำอะไรทุกอย่างที่มันจะแก้ไขเหตุการณ์นี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังได้รับความร่วมมือจากสิงคโปร์แล้วใช่ไหม
อ่าใช
ได้รับ่ความร่วมมือจากทางมาเลเซียด้วยหน่วยงานเดียวกัน โอ เอส อาร์ แอล แต่อยู่ที่มาเลเซีย
ค่ะ
อันนี้ส่งเครื่องบินอ่ะ สี่ร้อยสามสิบ เลยนะพร้อมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาเลยนะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เอาอุปกรณ์ฉีดน้ำยาสลายคราบน้ำมันเนี่ย แต่ว่าเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ค่ะ
เออ แล้วที่สำคัญคือในทะเลละ บินดู นั่งเรือดู
อืม
คอยฉีดคราบน้ำมัน เอาเขาเรียกว่าเอาทุ่นที่เขาเรียกว่าบูมเห็นไหม เป็นก้อนๆกลมๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ขาวๆอ่า
แล้วก็ร้อยต่อกันเป็นเชือกยาวๆไปล้อม
ไปล้อมอืม
เพื่อให้คราบน้ำมันมันอยู่ในวงจำกัด แล้วก็ไปฉีด
ค่ะ
ฉีดพ่นสารเคมีนะ อันนี้คือ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เข้าสู่หาดนะอ่า
มีมีบางส่วนมีบางส่วน
กระจายใช่เข้าสู่ชายหาดแม่ลำพึง
คือ คลื่น คลื่นลมทะเลนะเขาพัดไปทางไหนบ้างก็ไม่รู้
อืม ค่ะ
เราก็ได้แค่คำนวณนะ
ค่ะ อืม
คำนวณว่าจะไปทางไหนบ้าง ก็มีไปขึ้นหาดนะ คือช่วงประมาณสักตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
ค่ะ
มันก็มีแบบเคลื่อนตัวเข้าหาชายฝั่ง แล้วก็
อืม
พัดเข้าสู่บริเวณหาดแม่ลำพึงตรงตรง
ลานหินขาว
ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ่า ตรงนั้นแหละ แต่ว่าเขาก็เหมือนกับว่างวดนี้
อืม
คือคลื่นลมมันไม่แรง ก็ถือว่าเป็น
อืม
เป็นความโชคดีอยู่ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถคำนวณทิศทางของการเคลื่อนตัวของน้ำมันที่อยู่ในทะเลได้
ค่ะ
ได้บางส่วน
ค่ะ
เขาก็มีการเอาบูมเนี่ย เอาทุ่นเนี่ยไปวางกั้นหน้าชายหาดก่อน
ไป รอเอ่อกันไม่ให้ใช่ใช่ไม่ให้เข้ามาบนที่ชายหาด
อ่า ใช่ มันคือถึงเข้ามาเนี่ย ก็จะไม่เข้ามาทั้งหมดไงใช่ไหม
อือฮะค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีที่ว่าสามารถที่จะ วางแผนรองรับได้ก่อนไงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การปฏิบัติงานของเขาเนี่ยมันก็จะมีสองส่วนไง ก็คือในทะเลกับชายฝั่ง
ค่ะ
ในทะเลเนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือเขาจะใช้เรือในการวางทุ่นกักน้ำมันในทะเลใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเพื่อเป็นการเนี่ยอย่างหนึ่งเลย ป้องกันการเคลื่อนตัวเข้าเข้าของน้ำมันเนี่ยเข้าสู่ชายฝั่ง แล้วก็เอาเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของไอ้ โอ เอส อาร์ แอล เนี่ยไปบินสำรวจพื้นที่เลย แล้วก็มีใช้การใช้เรือของกองทัพเรือเนี่ยเฝ้าตรวจกลุ่มน้ำมันเนี่ยตรงบริเวณ เขาแหลมย่าเกาะเสม็ดอ่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะว่า <laughs> สำคัญนะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของเราใช่ไหม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะของทางจังหวัดระยองค่ะ
อ่า ส่วนปฏิบัติการชายฝั่งเนี่ยเขามีการตั้งศูนย์นะ Shoreline Cleaning Command Center นะซึ่งเห็นบอกว่าอยู่ บริเวณสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยที่ห่างจากลานหินขาวเนี่ยใช่ไหมแล้วก็มีกำลังพลสนับสนุนจากกองทัพเรือแล้วก็บุคลากรนะหลายที่เลยผู้รับเหมาบริษัทเอ่ยมาช่วยกันทำการเก็บคราบน้ำมันแล้วก็ทำความสะอาดน้ำมันบริเวณชายหาดซึ่งเราเนี่ยเคยมีประสบการณ์ไปเก็บคราบน้ำมันกันใช่ไหมเราจะเห็นมันเป็นแผ่นนะเป็นแผ่นขาวๆอะ
ค่ะ ค่ะ อืม
คล้ายๆกระดาษทิชชู่นะแต่ไม่ใช่กระดาษทิชชู่นะ
ค่ะ คล้ายๆกระดาษซับมันด้วยนะอา
ใช่แต่มันจะเป็นประมาณเนี้ยแผ่นประมาณขนาดเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเป็นแล้วเราก็หนีบกับไม้แล้วเราก็เอาแปะไปตามชายหาด
ใช่ที่มันจะมีคราบติดขึ้นมา
คราบน้ำมันเนี่ยก็จะติดขึ้นมาแล้วอันเนี้ยก็จะเอาไปรวมกันในแบบเหมือนถังที่เขาเตรียมไว้อ่ะ
อา
คุณกัญญาจำได้ไหม
ค่ะ
ถังที่เขามาเก็บน้ำมันอ่ะ เอาไปใส่อ่ะน้ำมันเยอะมากเลยนะหลายถังทีเดียวแล้วเขาก็เอาไปกำจัดอย่างถูกวิธีซึ่งก็เนี่ยกำลังพลก็ไปเดินแปะแปะแปะกันช่วยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีเนี้ยประเด็นสำคัญคือ เวลาน้ำมันรั่วปุ๊บเนี่ยทุกคนจะ กังวลอยู่ สามสี่ เรื่อง
ค่ะ
หนึ่งเลย มันจะส่งผล กระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลยังไง
หรือว่าสัตว์น้ำทางทะเลนะอืม
สัตว์น้ำ ปะการัง
ค่ะ
น้ำทะเลเป็นพิษไหมถูกไหมก็ต้องมีการลงไปเก็บตัวอย่างนะเก็บตัวอย่างน้ำทะเลลงไปดูปะการังลงไปดูสัตว์น้ำลงไปดูทั้งหมดเลยต้องเก็บตัวอย่างแล้วเอามาวิเคราะห์
อา ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีความเป็นพิษไหมเป็นยังไงไหมในขณะที่ ก็ต้องตรวจสอบด้วย
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะมีนักประดาน้ำเนี่ยดำลงไปตรวจสอบอุปกรณ์แบบใต้ทะเลที่รอบๆทุ่นผูกเรือน้ำลึกแบบทุ่นเดี่ยวกลางทะเลเนี่ยซึ่ง เขาบอกว่าจุดเป็นจุดที่น้ำมันรั่วแล้วนักประดาน้ำเนี่ยดำลงไปก็ระบุจุดที่เสียหายได้นะของท่ออ่อนใต้ทะเลเนี่ยว่าอยู่ตรงไหน
อืม ค่ะ
เขาเห็นบอกว่า ท่อนี่แบบเพรียงนี่เกาะเต็มไปหมดเลย
ก็มีทางโซเชียลบอกว่ามีข่าวออกมาเนาะว่าแบบมีเต่าทะเลตายมีปลาตายอ่าแต่ว่าเขาก็มีการพิสูจน์แล้วนะคะว่าคือไม่ได้เกิดจากใช่ไม่ใช่เกิดจากน้ำมันใช่วาฬใช่ค่ะ
อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมปลาวาฬวาฬใช่ไหม อ่าเป็นภาพเก่า
ก็คือเกิดเป็นภาพปัจภาพภาพภาพไปภาพปัจจุบันนะคะแต่ว่า
ปัจจุบันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้คือเขาตายก่อนที่จะเกิดคราบน้ำมันนะคะก็อาจจะเป็นการแบบว่า
อ๋อ อ๋อ
คือตามอายุขัยนะคะแล้วบางส่วนเนี่ยก็มีแบบเหมือนพอเขาผ่าแล้วเนี่ยก็จะเจอพวกถุงพลาสติกอะไรอย่างนี้อา
อืม อืม อ๋อ
ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคราบน้ำมันนะคะเพราะว่าตายก่อนแล้วนะคะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับน้ำมันรั่วไหลออกมาเนี่ยมันมีผลกระทบแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่ฉันบอกข้อแรกก็คือเรื่องผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศทางทะเลทั้งหมดแหละสัตว์ทะเลเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะน้ำทะเลแล้วก็
อืมใช่ๆ กระทบอยู่แล้วอืมค่ะ ค่ะ
อย่างที่สองคือพอขึ้นมาชายหาดแล้วเนี่ย
อืม
การ จัดการกับคราบน้ำมันเนี่ยจะยังไงบ้างแล้ว
ค่ะ
ระยองอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
มันก็จะไปกระทบกับคนที่ทำประมงไหมออกเรือไม่ได้
อืม ค่ะ
สัตว์น้ำไปถูกน้ำมันหรือเปล่าเออเอามาบริโภคแล้วเป็นพิษไหมจับได้ไหมอะไรเงี้ยก็ทำไม่ได้ไง
ค่ะ
แล้วก็คนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวถูกไหมอ่าพอบอกว่าน้ำมันรั่วคนก็ไม่ไปท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาก็มีการแบบว่าให้ทางแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ริมหาดหยุดการค้าขายด้วยนะคะในช่วงแบบสองสามวันที่เขาต้องมีการ
อืม อืม ใช่ใช่ หลายวันอยู่
ดำเนินการอาใช่เพื่อแบบว่าเก็บคราบน้ำมันตรงนี้ก็กระทบกันไปหมด
<laughs> อ่า อืม แต่ว่า อ่า แถลงการฉบับล่าสุดจากทาง
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซีนะออกมาเมื่อวันที่
อือฮึค่ะ
สามสิบเอ็ด มกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
ค่ะ
คือณวันนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า จากวันที่รั่วมาเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ยังมีการปฏิบัติการทางทะเลเหมือนเดิมนะ
เออก็ยังไปดูแลอยู่นะคะ
วางทุ่นกักน้ำมันป้องกันการเคลื่อนตัวของน้ำมันเข้าหาฝั่งใช้เรือใช้โดรนใช้เฮลิคอปเตอร์เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตคราบน้ำมัน
ค่ะ อืม
บนผิวเนี่ยตามแนวชายฝั่งด้วยไปดูว่าอยู่ที่ไหนบ้างส่วนปฏิบัติการทางชายฝั่งเนี่ยก็เหมือนเดิมปฏิบัติการกำจัดคราบน้ำมันอย่างต่อเนื่องเลยบริเวณชายหาด
ค่ะ อืม
แม่ลำพึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่วนด้านการเยียวยาทางบริษัทเขาก็เต็มที่นะอา
แล้ว อันนี้เลยสำคัญสำคัญเลยอืม
ใช่ ทางบริษัทเขาก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นที่เกิดขึ้นนะคะหรือว่าระยะยาวนะคะมีการ
อือฮึ อือฮึ
ร่วมกับทางจังหวัดระยองนะคะในการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
ค่ะ อือฮึ
ถ้าหากว่าใครได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลครั้งนี้นะคะก็
อืม
สามารถติดต่อไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็ที่เบอร์หนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะ
อือฮึ
หรือว่าใครพบคราบน้ำมันก็ติดต่อไปได้เหมือนกันนะคะ
อ๋อได้หมด
คือแบบยังเจออยู่อะไรอย่างนี้ก็รีบติดต่อไปเลยนะคะหรือว่า
ได้หมดเลยได้หมดเลย
จะไปบริเวณชายหาดบ้านสบายสบายรีสอร์ทก็ได้นะคะที่
อืม ตำบลตะพงเขาตั้งเป็นศูนย์บัญชาการเลยอืมทุกวันเลยนะ
ตำบลตะพงนะคะอ่า ใช่ค่ะก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ
ไม่เว้นวันหยุดนะคุณกัญญา
ใช่อันนี้แหละสำคัญนะคะคือเราต้องแบบเหมือนรับผิดชอบเนาะต้องดูแลอืม
เออ มันไปหยุดไม่ได้นะ <laughs> มีเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่า
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าน้ำมัน จะขึ้นตรงไหน
ที่สำคัญคือทางบริษัทเขามีประกันภัยอยู่แล้วนะคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ประกันภัยแบบคุ้มครองทรัพย์สินคุ้มครองการหยุดชะงักของธุรกิจอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ทุนประกันภัยเขาก็เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าใครได้รับผลกระทบไปลงทะเบียนเลยเขา
ค่ะ
ยินดีในทุกสถานการณ์เลยแต่ว่าต้องตรวจสอบนะเพราะว่าอาจจะมีคนที่แบบสวมรอยเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าใครที่ได้รับความเดือดร้อนกระทบตรงไหนไปแจ้งเลยที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นั่นก็เป็นที่เราสรุปมานะคะเรื่องของน้ำมันดิบที่รั่วไหลบริเวณ
อ่า ใช่ อืม
ระยองของเรานะคะก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันเนาะให้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายละ
ใช่ จนถึง จนถึงณวันนี้นะ อ่าจนถึงณวันนี้ก็ยังมีการตรวจการอยู่นะยังไม่ได้หยุดนะ <laughs> ยังไม่ได้หยุดนะคือยังเฝ้าระวังยังอ่าขจัดคราบน้ำมันยังทำอะไรกันอยู่นะคะแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ก็พบน้อยลงมากแล้วนะคะอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วนะคะอืม
อืม ค่ะ เราไปดูกันที่เรื่องดีๆกันบ้างดีกว่าผ่อนคลายนะคะ
ค่ะ อ่ะผ่อนคลาย
เป็นการอ่ายกระดับคุณภาพชีวิตของคนพิการนะคะด้วยการช่วยเขาสร้างงานนะคะจะได้เป็นการสร้างความมั่นคงในชีวิตของเขานะคะ
อืม อืม ไม่จำเป็นต้องเอาเงินไปให้ ไม่จำเป็นต้องเอาของไปให้
ใช่
แต่หาอาชีพที่เหมาะเขาและเขามีความสามารถในการทำได้ให้เขาดีกว่า
ใช่ เขาจะสามารถอยู่ได้ในระยะยาวนะคะ
จริงๆอ่ะเขาอยู่ได้อยู่แล้ว คือเขา
ก็จะได้มีเงิน
ทุกคนน่ะปรับตัวใช่
เลี้ยงชีพอ่า
มีอาชีพไงอืม
ใช่ใช่ค่ะโดยที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาใครนะคะก็สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้นะคะ
นะคะอืม ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
โดยนั้นเป็นกิจกรรมดีๆนะคะของทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะ
อืม ค่ะ
โดยคุณบุญชอบสุทธมนัสวงศ์นะคะ
ค่ะ
ปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะที่ท่านเป็นกรรมการของทางบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะคะก็มีคุณชัยวัฒน์โคววิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของกลุ่มบางจากนะคะก็มาร่วมกันเขามีความยินดีนะคะที่จะได้รับ
บางจากด้วย อ่า อืม กลุ่มบริษัทบางจากอืม พนักงานพิการ
บรรจุพนักงานพิการคนพิการนะคือบรรจุเลยนะบรรจุเป็นคนของบางจากเลยนะคะ
อื ม อืม โอ้ยสุดยอด
ใช่คือก่อนหน้านี้เขาก็รับจ้างงานรับจ้างมาทำงานแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบบรรจุเป็นคนของบางจากเลยนะคะเป็นการให้โอกาสผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะได้
อืม ค่ะ ก็จะได้สวัสดิการ
แสดงศักยภาพที่ชัดเจนใช่ถูกต้อง
ถูกไหม ก็จะได้สวัสดิการได้อะไรหลายๆอย่างเลย โอ้โหแบบ
ค่ะ เขาจะได้สามารถอยู่ได้ในสังคมอย่างมั่นคงไง
ชื่นชม อือหือ
คือพอมีงานที่ดีมีเงินเลี้ยงชีพก็สามารถดูแลตัวเองและครอบครัวได้นะคะเป็นการยกระดับชีวิตคุณภาพของครอบครัวนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่อง
บางจากไปแล้ว
ไอ อาร์ พี ซี บ้างไหม
ได้ในปั๊มพี
เออ
ที ที Station
<laughs> นี่ก็ทำกันเยอะนะ ไอ อาร์ พี ซี ก็ร่วมผลิตยางกั้นล้อสำหรับที่จอดรถใน
ค่ะ
พี ที ที Station นะคะเป็นการจับมือกันเองในบริษัทในเครือของกลุ่มปตท.เขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยคุณวนิดาอุทัยสัมมนาภารองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายพาณิชยกิจ แล้วก็การตลาดของบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนนะคะ เขาก็ <coughs> ร่วมมือนะคะ โดยบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชนเนี่ยไปร่วมมือกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า
ค่ะ
โอ อาร์ นั่นเอง แล้วก็บริษัท เอส เค Polymer จำกัดหรือว่า
อือฮึ
เอส เค พี นะคะ
ค่ะ
รวมถึง สหกรณ์กองทุน
อือฮึ
สวนยางโสตประชาด้วย ไปเปิดตัวกันเลยนะเนี่ยร่วมกันโครงการเพิ่มมูลค่ายางพาราไทยส่งเสริมเกษตรกรในการแปรรูปยางพารา
อือฮึค่ะ
เราก็ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพารานะคะ
ค่ะ
และพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของไทยเนี่ยให้ยั่งยืน โดยการนำวัตถุดิบเนี่ยซึ่งเป็นยางพาราจากสหกรณ์เนี่ยมาผลิตเป็นยางกั้นล้อ เราเห็นไหมเวลาเราเข้าไป ไปในที่จอดรถอ่าเราจะเห็น
เวลาไปจอดอ่า ก็ต้องมียางกั้นไว้ไม่ให้เราพุ่งชนเกินนี้
ว่าปกติฉันดิฉันจะเห็นเป็นขอบขอบซีเมนต์
ซีเมนต์อ่าค่ะ
อ่าขอบซีเมนต์แต่อันเนี้ยมียางด้วยซึ่งมันจะดีกว่านะเพราะเวลาชนเข้าไปมันก็จะยืดหยุ่นไง
ค่ะ อืม
มันจะยืดหยุ่นถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็ไปทำยางกั้นล้อสำหรับที่จอดรถภายในสถานีบริการ พี ที ที Station แล้วเขาก็ไปนำร่องนะที่สาขาสุขสวัสดิ์เนี่ยเป็นแห่งแรกเลย
ค่ะ อือหือค่ะ
อ่าซึ่งไอ้เม็ดพลาสติกตัวเนี้ยมันเป็นเม็ดพลาสติก High Density Polyethylene หรือว่า Polyethylene ชนิดความหนาแน่นสูงหรือว่าตัวย่อคือ
ค่ะ
เอช ดี พี อี นะคะแต่ว่ามันเป็นเกรดพิเศษสีเหลืองนะแล้วเป็นแบรนด์ Polymax นะคะ ก็เอามาผลิตไอตัวยางกั้นล้อตัวเนี้ยซึ่งแน่นอนแหละมันจะต้องทนทาน แล้วมันอยู่กลางแจ้งอ่ะมันต้องทนต่อแสง ยู วี ด้วย
<laughs> ค่ะ
บางทีอ่ะบางอย่างอ่ะมันโดนแสงมากๆมันจะร้อนแล้วมันจะกรอบถูกไหมแล้วมันจะ
กรอบอ่าใช่ยางมันจะใช่ถูกต้องค่ะ
พังเสียหายง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันต้องทนทานต่อทุกอย่างเลยมีเสถียรกับความร้อนด้วยเวลาคนทำเขาคิดเยอะมากเลยนะอืม แล้วก็เดี๋ยวโครงการนี้เป็นโครงการนำร่องใช่ไหมมูลค่าเริ่มต้นก็ประมาณสี่ล้านบาทในระยะเวลาสองปีแรก
ค่ะ
หลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวขยายผลไป พี ที ที Station ทั่วประเทศเลยนะก็จะดีนะช่วย เกษตรกรผู้ปลูกยางได้ด้วยแล้วก็ พี ที ที Station ก็ได้มีที่กั้นที่จอดรถที่ที่ดีด้วย ไอ อาร์ พี ซี ก็ได้มีแบบเหมือนเอาเอาเม็ดพลาสติกเนี่ยมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พิเศษทำประโยชน์เพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็พูดถึงปั๊มไปละ พูดถึงเรื่องของสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ
สถานีชาร์จ
อี วี กันบ้างนะคะ
อืม ค่ะ
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ
อือฮึ
หรือว่ากฟผนะคะ เขาก็มีการร่วมกับบริษัท Riverdale Golf and Country Club จำกัดนะคะ
อืม ค่ะ
เปิดสถานีอัดประจุไฟฟ้า Elect by อี
อืม
แก นะคะที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
อือฮึ
ก็เป็น
อือฮึ
สนามกอล์ฟในเครือบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนนั่นเองนะคะ
อือฮึ
โดยคุณวริศรัตนชื่น
อืม
ผู้ช่วยผู้ว่าการ
ค่ะ
Project Management Office นะคะ ของกฟผ.บอกว่า
อืม
เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในไลฟ์สไตล์รุ่นใหม่นะคะ Charge and Relax นะคะด้วยเครื่องอัดประจุไฟฟ้าขนาด
อืม อือฮึ
ยี่สิบสอง เค วี
อือฮึ
หัวชาร์จ Type สอง จำนวน สอง เครื่องนะคะบริการให้กับผู้ที่มาใช้บริการสนามกอล์ฟแล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ
ค่ะ อือฮึ อืม
สามารถชาร์จและก็ relax ได้ทุกวันนะคะตั้งแต่
คือไปชาร์จแล้วก็พักเลยไง
อาชาร์จเสร็จแล้วก็ไปตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้ ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะคะ
<laughs> อืม อ่าฮะ
ก็สามารถเช็คได้แล้วก็ลองดูผ่านแอปพลิเคชันอ่า Electa ได้
ไปจองในแอปพลิเคชันเลย ตอนนี้สะดวกที่สุดนะ
นะคะ ซึ่งในปีนี้เองนะคะ กฟผ.เนี่ยก็วางแผนที่จะติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้า
อืม ค่ะ
Elect by อี แก ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล
อืม อืม
และก็เมืองใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ แห่งนะคะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้บริการชาร์จรถไฟฟ้าในหลายๆพื้นที่นะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึจริงๆแล้วอ่ะในสนามกอล์ฟอ่ะคุณเห็นรถกอล์ฟไหม
อ่าใช
ก็อันนั้น่อ่ะใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วแต่สมัยก่อนก็จะเป็นเสียบปลั๊กแล้วก็ชาร์จไปเลยนานๆอันนั้นเราก็ใช้ในสนามกอล์ฟกันนะคะนี่ก็ให้คนที่
ใช่ก็อาจจะมาใช้ได้ ค่ะ อันนี้อาจจะ Quick Charge ค่ะ อืม
ใช้บริการเข้าไปด้วย ปิดท้ายเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ปิดท้ายปลูกป่านะ ตอนนี้บูมมากเลยเรื่องของนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอน
<chuckles>
กอผอก็ไม่ตกเทรนนะ
ค่ะ
<laughs> ไปจัดกิจกรรมปลูกป่าเศรษฐกิจที่จังหวัดน่าน
อือฮึค่ะ
ภายใต้โครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ
ก็ก็ไปส่งมอบห้องเรียนสีเขียว สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับกลุ่มโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย
อือฮึ
สิบห้า โรงเรียนเลยนะอืม
ค่ะ
จริงๆอ่ะ กอผอเขาไม่ได้ไปปลูกป่าที่น่านอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เขาไปปลูกที่อื่นด้วย
ที่ไหนอีกคะ <chuckles> ที่ไหนอีกคะ
ที่เขาเขาปลูกเยอะไง เอาอย่างนี้ละกัน
อืม
คือกอผอเนี่ยมีเป้าหมายจะปลูกป่า หนึ่งล้านไร่
ค่ะ อือฮึ
ภายใน สิบ ปี ก็คือตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะปลูกทั้งป่าอนุรักษ์ป่าชุมชน
อืม
ป่าเศรษฐกิจ แล้วก็ป่าชายเลนด้วย ช่วยกันดูดซับ
ค่ะ
แล้วก็กักเก็บคาร์บอนได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านตัน หรือว่า ซี โอ ทู เนี่ย ต่อปีเลยนะ
ค่ะ อืม
อ่า แล้วก็คาดว่าตลอดระยะเวลาเลย เพราะเขาทำเป็นสิบ
ค่ะ
ปีเลยนี่ ใช่ไหม ก็จะ อ่า สามารถที่จะดูดซับ แล้วก็กักเก็บคาร์บอนได้รวมถึง ยี่สิบสามจุดหก ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี
ค่ะ
เอ้ย ทั้งหมด ทั้งหมดไม่ได้ต่อปีนะคะ แล้วก็มันปลูกแล้วมันต้องมีแนวทางบำรุงรักษาด้วยนะ
ดูแลรักษาด้วยนะคะแล้วเขาก็ยังไปร่วมกับทางโครงการหลวงด้วยนะคะปลูกป่าเช่นเดียวกันค่ะเป็นการต่อยอดความร่วมมือนะคะเป็นการช่วยพลิกฟื้นผืนป่าผ่านการสร้างป่าเศรษฐกิจนะคะ
อ่า อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะอืม
ก็เป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมนะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึค่ะ
คือเขาทำเยอะมากเลยเนาะกฟผอ่ะ
อันนี้ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
หลายพื้นที่ใช่ในที่เชียงใหม่ค่ะ
เมื่อกี้ที่น่าน อันนี้ไปทำโครงการหลวง
ที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง
อืม ค่ะ เอ่อ อันนี้จะเป็นป่าเศรษฐกิจใช่ไหม
ชนกาธิเบศรดำริใช่จังหวัด
อ่า ถ้าถ้าเป็นบริษัทที่มีชายทะเลเนี่ยอาจจะเป็นป่าชายเลน
เชียงใหม่ ป่าชายเลน
<laughs> นะคะ
ค่ะ
อืมอ่ะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากกัน
ค่ะ ค่ะ
ในวันนี้นะคะแต่ว่าเสียดายเวลาหมดแล้วอ่า
อืม หมดหมดเวลาแล้ว ไม่อยากอยู่นานเดี๋ยวท่าน ท่านผู้ชมเบื่อ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> เอาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวติดตามฟังรายการย้อนหลังได้นะคะ ที่พอดแคสต์นะคะ
ได้ค่ะ
Energy Time นะคะ ทาง Spotify SoundCloud แล้วก็ Apple Podcast จิ้ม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 เข้าไปเลยนะ
ค่ะ ใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะคะ
เออ ใน YouTube Channel เนาะนะ
ใช่หรือว่าที่แฟนเพจก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราลิงก์ไปนะคะ
อืม ค่ะ ในแฟนเพจ Energy Time Online นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ Follow ติดตามกันในทุกช่องทางนะคะ และที่สำคัญไปร่วมเล่นเกมกันได้นะคะอืม
ได้ค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ